กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะ ตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการสนับสนุนช่อง enjoy indy ได้โดยการสมัครสมาชิก ซึ่งท่านจะได้รับสิทธิพิเศษดังต่อไปนี้ 1 นะครับ จะมีสัญลักษณ์พิเศษหน้าชื่อของท่านทำให้ชื่อของท่านนั้นโดดเด่นไม่เหมือนใครในไลฟ์แชทนั่นเองนะครับ และยังสามารถใช้อีโมจิแบบพิเศษได้ด้วยนะครับ 2 นะครับ ท่านจะได้รับสิทธิ์รับชมคลิปพิเศษสุด Exclusive ก่อนใครนะครับ และก็บางคลิปนั้นจะเปิดให้รับชมเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ 3. เราจะมี การจัดกิจกรรมแจกของรางวัลพิเศษนะครับ ต้องบอกว่า ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข ระดับของสมาชิกของท่านด้วยนะครับ นะและนั่นก็คือสิทธิพิเศษที่ท่านจะได้รับนะครับ ส่วนอัตราการสมัครสมาชิกนั้นเราจะแบ่งออกเป็นคลาสนะครับ ตั้งแต่ คลาส D ถึงคลาส S นะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมที่ท่านจะสามารถสนับสนุนช่อง enjoy indy ได้นะครับ และก็ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว enjoy indy ในครั้งนี้นะครับนะ ขอบคุณครับ